สวัสดีครับ ในเช้าวันที่สองสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับผม ณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ ผู้รับใช้คริสตจักร พันธกิจของพระเจ้าอุดรธานี ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟัง พระวจนะคำด้วยกันนะครับ ในเช้าวันนี้ขออัญเชิญพระธรรมของพระเจ้าในพระธรรมสดุดี บทที่หก ข้อหก ถึงข้อสิบเอ็ด พระคำได้กล่าวไว้ว่า คนเกียจคร้านเอ๋ย ไปหามดไป พิเคราะห์ดูทางของมัน และจงฉลาด โดยปราศจากผู้หัวหน้า ผู้หัวหน้า เจ้าหน้าที่หรือผู้ปกครอง มันเตรียมอาหารของมันใน ฤดูแล้ง และสะสม ของกินของมันในฤดูเกี่ยว คนเกียจคร้านเอ๋ย เจ้าจะนอนนานเท่าใด เมื่อไหร่เจ้าจะลุกขึ้นจาก หลับ หลับนิด เคลิ้มหน่อย กอดมือพัก นิดหน่อย และความจนจะมาเหนือเจ้า อย่างคนจร และความขัดสนอย่างคนถืออาวุธ พระธรรมสุภาษิตได้ย้ำเตือน ให้เราทุกคนนะครับ พระเจ้าได้บอกว่าคนเกียจคร้านเอ๋ย คนเกียจคร้านนะครับ มีสามประการด้วยกันนะครับ ก็คือคนที่หนึ่งก็คือคนที่ผัดวันประกันพรุ่งครับ ก็คือค่อยทำ ค่อยพูด ค่อยอ่า ค่อยทำงานทุกอย่างนะครับ ส่วนที่สองก็คือไม่มีสิ่งใดที่เริ่มต้นแล้วจะสำเร็จโดยไม่โดยไม่ลงมือทำนะครับ ส่วนที่สามก็คือเลือกทำแต่สิ่งที่ลำบากน้อย ก็คือสิ่งที่งาน อ่าเบาๆในส่วนที่ทำนะครับ พระเจ้าได้ย้ำเตือนเราว่า คนเกียจคร้านหรือคนอ่า ขี้เกียจนี้นะครับ พระเจ้าเตือนสติให้เราขนขวายและก็ประพฤติตนนะครับ ในทางของพระเจ้าและเลือกที่จะเราจะกระตือรือร้นเป็นคนที่กระตือรือร้นในทางของพระเจ้า ครับ พระคำของพระเจ้าได้ย้ำเตือนของเราในวันนี้นะครับ เราจึงมาอธิษฐานร่วมกันนะครับ ในเช้าวันนี้ สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด วันนี้ข้าพงษ์ทั้งหลายได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้า แล้ว ลูกทั้งหลายจะนำพระคำของพระเจ้าไปปฏิบัติตาม ขออวยพระพรที่จะการงานน้ำมือ พี่น้องทุกคนพระองค์เจ้าที่จะมีหัวใจ ในการที่จะปฏิบัติตามพระคำพระวจนะคำของพระเจ้าทุกบททุกตอน และอวยพระพรกิจการงานของลูกอวยพระพรกิจการงานหน้าที่การงานงานรับผิดชอบทุกอย่าง ขออวยพระพร จึงอธิษฐานฝากมอบทุกอย่างไว้กับพระองค์ ด้วยความเชื่อและไว้วางใจในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ